สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็ คุณลุงท่านเดิมนะครับที่เคยมีภาวะหมอนรองกระดูกคอปลิ้นนะครับ มาทำการ รักษาที่คลินิกของเรานะครับเป็นครั้งที่3ครั้งที่4นะคุณลุงครั้งที่4เนาะครั้งที่5 แล้วนะครับฮะจากอาการที่ก้มเงยคอนะครับร้าวเสียดหน้าอกนะเสียดหน้าอกแล้วลงสะบักนะครับเงยไม่ได้เลยนะเงยแล้วก็แป๊บนะครับลงสะบักนะก้มแล้วก็แป๊บลงหน้าอกเนี่ยนะครับ
ที่ห้า
อาการตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างเนี่ยจะมาถามคุณลุงแล้วเหลืออะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวลองมาถามคุณลุงดูนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาสลายผังผืดกันนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเทคนิคสลายผังผืดของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วมาสอบถามคุณลุงนิดนึงนะครับคุณลุงครับอาการจากที่รักษาครั้งแรกจนถึงทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้น 70-80%
80% แล้วใช่ไหมครับ
ครับเงียนคอไม่มีอาการแล้ว
ไม่มีอาการแล้ว
ครับ
จากครั้งแรกนี่แบบ
จากครั้งแรกนี้เงยโอ
ไม่ได้เล้ย
ยไม่ได้ต้องใช้มือดัน
ก็คือว่ามันเสียดไปหมดเลย
มันลงหน้าอกลงหลัง
มันลงหน้าอกลงหลัง
ครับ
นะครับก็คือมาเข้าคอร์สดึงคอทำกายภาพของทางเรา
ครับดีขึ้น
ใช่แล้วก็มานวดนะครับถูกไหม
ครับ
ทีนี้เนี่ยวันนี้อาการเป็นยังไงบ้างเหลือตัวไหน
วันนี้เหลือแต่สะบัก สะบักหัวเรา
เหลือสะบักกับหัวไหล่ก็คือ ทางด้านนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวให้น้องพลอยมา ซูมให้ดูว่าเหลือตรงที่
ก็สะบัก
อ๋อเหลือแค่ตรงสะบักร่องสะบักเนาะ
ลองสะบักนะ
แล้วในปีกไก่นี่มีไหม
มี
ในปีกก็มีใช่ไหมครับ
ครับ
ในสะบักในปีกแล้วตรงไหนอีกครับ
แล้วก็เวลาตะแคงมันลงแขน
ตะแคงทับใช่ไหม
ครับ
ตะแคงทับเวลานอนทับนะครับเนาะเวลานอนทับไอตัว infra กับ teres เนี่ยมันโดนยืดถูกไหมมันโดนกดทับหรือกล้ามเนื้อ pec หน้าอกถูกกดทับนะครับทีนี้เราก็จะมาคลายทั้งสองฝั่งเลยเนาะก็คือว่าเวลานอนทับเนี่ยนะครับ ถ้ามันร้าวลงใต้ท้องแขนเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ผมคาดการไว้ว่านะครับน่าจะมาฝั่งของ infra กับ teres นะครับแต่ถ้านอนทับแขนปุ๊บมันร้าวลงมาชาที่มือเลยเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นที่หน้าอกนะครับเป็นที่ pec minor กับ pec major นะแต่ไม่เป็นไรเราจะคลายเซตนี้ให้ไปเลยนะครับเดี๋ยวเรานวดคลายเซตนี้ไปเลยเพราะว่าเพิ่งดึงคอมาเรียบร้อยแล้วเนาะ หมอนรองกระดูกปลิ้นไม่น่ากลัวนะครับไม่น่ากลัวอย่างที่บอกเนาะถ้ามาเข้าทำการกายภาพบำบัดให้ถูกต้องนะดึงคอนะครับสม่ำเสมอนะครับแล้วก็นวดคลายกล้ามเนื้อออกกำลังกายก็จะเหมือนคุณลุงออกกำลังกายไหมใช่ไหมตามที่ผมบอก
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
วันละ3 ครั้ง
วันละ3 ครั้งเห็นไหมครับเพราะคุณลุงทำงานหนักนะทำงานสวนทุเรียนนะครับปีนต้นไม้เองใช่ไหม
ครับขึ้นต้นไม้เอง
ขึ้นต้นไม้เองนะครับคุณลุงทำงานหนักนะผมจะบอกให้ไม่ใช่ว่าเอ้ยคนที่แบบ หมอนรองกระดูกปลิ้นอยู่เฉยๆนะไม่ทำงานเลยไม่ทำอะไรเลยมันจะยิ่งแย่นะครับยิ่งระวังมันจะยิ่งแย่เพราะฉะนั้นนะครับเราใช้ชีวิตประจำวันให้ปกติแต่ ต้องมีวินัยนะครับต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็มาทำกายภาพสม่ำเสมอมีวินัยก็จะได้แบบคุณลุงนะ
ครับ
ก็เป็นที่น่าพอใจเนาะ
ครับ
โอเคอ่ะมาเรามานอนหงายกันเราจะมาคลายกล้ามเนื้อให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรานอนตะแคงให้นอนคว่ำกึ่งตะแคงเลยเพราะว่าเราจะสลายผังผืดโซนสะบักนะครับตะแคงมาเลยครับตะแคงมา ธรรมดาเนี่ยนะครับผมอ่ะจะสอนกดจุดถูกไหมครับเราจะสอนกดจุดเพื่อคลายกล้ามเนื้อมันนะแต่อันเนี้ยของคุณลุงเนี่ยนะครับนะ ผมว่าน่าจะมีผังผืดเกาะอยู่บริเวณขอบสะบักแล้วก็บริเวณ <coughs> ต้นคอนี่นะเกาะที่ levator เนาะ นะครับมันจะเกาะอยู่ที่ levator scapula นะครับแล้วก็อาจจะมาถึงหลังนี่เลย นะอาจจะมาถึงหลังล่างนี่เลยคุณลุงนอนคว่ำไปหน่อยครับ อย่างนี้เนี่ยอย่างนี้เนี่ย มันจะได้เปิดปีกสะบักครั้งนี้เจ็บไหมไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บ
เอาไว้ที่แขนก็ได้จะได้ไม่
อันนี้ไว้ที่แขนก็ได้มันจะได้จะได้สบายสบายหน่อย ฝั่งนี้ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บ
เห็นไหมทับได้ขนาดนี้ไม่เจ็บเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำแขนฝั่งนี้ให้ได้เหมือนฝั่งนี้เนาะคือนอนทับในทรงนี้มันจะได้ไม่เจ็บนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับกล้ามเนื้อที่มันล็อกจากหลังเนี่ยล็อกจากหลังตัวนี้นะกับเบนเนบนี่นะขึ้นมาถึงคอเนี่ย ต้องคลายมันก่อนนะครับถ้าเราคลายเฉพาะ area นี้นะครับแต่นะครับ longissimus iliocostalis แล้วก็ spinalis ตัวที่อยู่ข้างในเนี่ยมันยังไม่คลายตัวนะครับมันก็ยังรั้งจากกระเบนเหน็บขึ้นคออยู่ดีนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะเขาทำงานหนักๆหรือว่าเกร็งหลังเดินเยอะนั่งเยอะปุ๊บเดี๋ยวมันก็ดึงรั้งขึ้นคอขึ้นบ่าอีกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก่อนเลยนะครับนี่ไล่ตั้งแต่ตัวนี้ขึ้นไปนะ จะกดให้ขาดเลือดนะครับ5จุดหลังก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะมาสลายผังผืดละอันนี้อยู่ในเลเวล2เนาะ ใครที่ <coughs> สนใจเรียนเลเวล2นะครับคลาสออนไลน์ก็เตรียมจะเปิดแล้วนะครับคลาส onsite ก็เตรียมจะเปิดแล้วเนาะ นี่นะครับ เราจะเน้นที่ขอบกระดูกนะจุดที่เราเห็นเขี่ยๆเนี่ยมันไม่ได้กล้ามเนื้อทั้งหมดนะครับ ปลายศอกเราต้องเกาะไปที่ตัวกระดูกเขานะครับแล้วก็ค่อยคลายกล้ามเนื้อออกมานะค่อยๆคลึงนะคลึงเพราะว่า ตัวที่มันชิดกระดูกเนี่ยนะครับมันจะเป็น end tendon เนาะ เราจะเน้นไปที่ end tendon ของเขานะครับแล้วก็ค่อยๆเขี่ยเอาเนี่ยเป็นก้อนเลยใช่ไหมรู้สึกเลยใช่ไหมคุณลุง
ครับ
กึดกึดกึดเลยนะ
ครับ
นี่เห็นไหม กึดกึดกึดนี่คืออะไรครับมันก็คือผังผืดที่แทรกขึ้นมาเกิดจากที่เราบาดเจ็บเนาะ การที่เราบาดเจ็บนะครับ กล้ามเนื้อก็จะเกิดการซ่อมแซมตัวเนาะ นะครับมันก็เกิดการซ่อมแซมตัวก็สร้างผังผืดขึ้นมาเกิดการซ่อมแซมแต่ถ้า เราไม่ได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะ หรือได้ออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะซ่อมแซมในรูปแบบที่ ผิดๆเนาะมันซ่อมแซมไม่ไปตามแนวลายกล้ามเนื้อนะครับการมันไม่ซ่อมแซมไปตามลายกล้ามเนื้อเนี่ย ก็จะทำให้อย่างนี้ครับปวดตึงร้าวนะครับรู้สึกไม่สบายตัวเนี่ย นะแล้วก็เกิดอาการชาได้ นะครับ อันนี้เราคลึงผังผืดที่มันเกาะขอบกระดูกเลย นะครับ รู้สึกโดนเลยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเกาะเข้าที่กระดูกเลยนะครับแล้วคลึงออกเนี่ยนะลั่นเลยใช่ไหมครับลุง ร้องอื้อเลยนะ เนี่ยเห็นไหม ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย นี่เห็นไหมลั่นกึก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 เลยนี่ กึกกึกกึกเข้าขอบสะบักหมดเลย ถ้าคนปกติจะไม่มีเสียงแบบนี้นะ เหมือนเราจะ ทำเบาๆครับก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปนะครับ มัน C7T1 ก็ย้ำให้หน่อยครับ เห็นไหมนี่ รู้สึกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
รู้สึกเลยเข้าจุดเลย
เข้าจุดเลยเนี่ยทั้งนั้นเลยนี่ มันลั่นเลยครับกึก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 นะ
ครับ
ผมเหมือนกับว่าเขาอ่ะ เป็นพวกสะบักจมเรื้อรังหรือกล้ามเนื้อสะบักอักเสบแล้วก็ทิ้งเอาไว้ครับ เบาไหม
เบา
รู้สึกโล่งเลยนะ
ครับ
เนี่ยตรงนี้เกาะเต็มเลยครับเนี่ยโคนปิดสะบักล่างเนี่ยตรงนี้เกาะเต็มเลยเพียบเลยเนี่ยเป็นก้อนๆหมดเลยครับเนี่ยไม่ใช่ก้อนกล้ามเนื้อเลยนะเป็นก้อนแบบขมวดขมวดเนี่ย เลเวล2ต้องเขี่ยอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวใครเรียนเลเวล2ทิศทางอะไรยังไง <coughs> เนาะเข้าไปดูในคลิปได้นะครับใครที่ยังไม่เรียนก็รีบลงทะเบียนเรียนซะนะครับ นี่นะ นี่ขอบนี้เลยนี่ โดนเลยใช่ไหมนี่นี่สะดุ้งเลยเห็นไหม เห็นไหมนี่โอ้โหนี่ลั่นกึกกึกกึกสะดุ้งเลยนี่ นี่ ทั้งนั้นเลยนี่ สะดุ้งเลยเห็นไหม
ได้แรง
ได้แรงเลยใช่ไหม
ครับ
มันรู้สึกอันๆนะ
ครับ
นี่ ขอบสะบักล่างจะติดเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยเราไล่ขอบกระดูกนะเราไม่ได้ไปคลึงที่ infra นะผมบอกไว้ก่อนนะใครทำตามนะไปคลึงที่ infra นะ แขนผู้ป่วยชานี่ช่วยไม่ได้นะเพราะว่าคุณไม่ได้มาเรียนก่อนเนี่ยเวลาดูเนี่ยนะครับผมอนุญาตให้ดูได้เอาไปใช้ได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมคลึงที่ขอบกระดูกนะเข้าใจรู้สึกใช่ไหมครับกึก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 นะ
ครับ
ถ้าคลึงที่ infra เนี่ยนะ <laughs> teres นะแขนคุณลุงเขาจะชาป้าป้าป้าไปข้างที่แขนนะแล้วก็จะยกไม่ขึ้นนะผมจะบอกไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับว่าอย่าให้ไปโดนตัว infra กับ teres เยอะนะครับ คือเราเน้นที่ขอบกระดูกก็คือขอบกระดูกนะ รู้สึกใช่ไหมคุณลุง
ครับ
เนี่ยขอบกระดูกหัวไหล่ อันนี้ไม่มีเกี่ยวกับกล้ามเนื้อสักเท่าไหร่เลยนะผมเน้นที่ขอบกระดูกที่ตัว tendon เกาะเลยนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ tendon คืออะไรก็ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะครับเนี่ยผมเล่นตัวเนี่ย spine of scapula ที่เนี่ยที่ tendon มันเกาะอยู่เนี่ย นี่ รู้สึกไงฮะคุณลุง
ครับ
เนี่ย ลั่นกึกกึกกึกอยู่นี่ นี่ superior angle นี่ levator นี่ เบาไหม
เบา
จับได้พอเป็นไงนิ่มเลยไหม
ครับ
ลองดูตรงนี้ดูนิ่ม ไอ้ก้อนๆก็ใจนี่ รู้สึกไงบ้างเบาไหม
เบาขึ้น
ทีนี้ลองนอนทับแขนดูฝั่งนู้นสิครับ ธรรมดานอนทับแขนมันต้องเจ็บไง
นอนเหมือนที่เคยนอนเลย
เป็นไงครับ
ไม่เจอแล้ว
ไม่เจอแล้วเห็นไหม หาจุดเจ็บไม่เจอแล้วนะ
ปกติมันจะมาทันทีใช่ไหมคะเวลานอนตะแคง
ปกติ โอ้ต้อง นอน เบาๆ
ต้องนอนเบาๆกดไม่ได้
ต้องกดไม่ได้
ทับไม่ได้ใช้คำว่าทับไม่ได้
ทับไม่ได้ เงี้ยแบบนี้ยังกระตุกอยู่
แหงนคอใช่ไหมข้างหน้าใช่ไหม
ข้างหน้า
ข้างหน้านอนหงายดีๆครับเดี๋ยวมาเคลียร์ข้างหน้าให้ เรามาดูข้างหน้ากัน ข้างหน้าเนี่ยครับมันก็พูดถึงตัว pec เนาะทีเนี้ย pec อ่ะผมสอนกดไปเยอะละ
เดี๋ยวตกจริง
อ่ะขยับมานิดนึงโอเคได้ ตัว pec เนี่ยทีเนี้ยผมสอนกด pec ไปเยอะมากแล้วทุกคลิปแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็คือเราจะเขี่ยผังผืดให้ดูเลยนะครับ pec major นะครับ pec minor เนี่ยมันจะเกาะที่ coracobrachialis pec major จะเกาะที่แขนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะ dip ลงไปให้หา pec minor เลยแล้วก็เขี่ยเส้นประสาทออกนะครับทิศทางแนวเขี่ยเดี๋ยวไปดูในไอ้นี่ก็ได้ครับใน เลเวล2เนาะแต่นี่เราจะทำให้ดูก่อนนะครับเนี่ยว่าเราเขี่ยผังผืดขอบไหปลาร้าเลยนะครับกับ coracoid process เนาะ เนี่ยคลึงใต้ไหปลาร้าเลย ตัว brachial plexus ผ่านเลยนะครับเนี่ย แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เรียน phospho นะเขี่ยแบบนี้นะรู้เรื่องนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ <laughs> ต้องเรียนเนาะต้องฝึกนะครับต้องเรียนต้องฝึกก่อน เอาไปทำตามได้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะชาได้ เนี่ย coracoid process นะ anterior deltoid นะครับ coracobrachialis เก็บให้หมดนะครับนี่เห็นไหมรู้สึกอะไรไหมคุณลุง
ครับ
ลั่นกึกกึกกึกเลย ต้องแม่น anatomy นิดนึงนะ แม่นเดี๋ยวต้อง surface ด้วยต้องจับให้รู้ด้วยนี่คืออะไรนี่ coracobrachialis เพราะมันเป็นผิวๆไง ต้องแม่นนิดนึง เสร็จแล้วมาดูที่คอ เราเล่นเซตนี้แล้วมันก็มีเซตที่คอเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ แกทับแล้วแกเงยคอขึ้น นะครับ การที่แกทับแขนแล้วเกร็งคอขึ้นนะครับเกร็งคอขึ้นหมายความว่าไงครับฝั่งนี้มันต้องยืดเนาะเพราะฝั่งนี้มันหดไงเพราะว่าแกเกร็งคอขึ้นมาฝั่งนี้มันต้องยืดแต่ทีเนี้ยเวลาแกมันต้องยืดปุ๊บแต่มันแป๊บลงแสดงว่าตอนมันยืดเนี่ยมันกดทับเส้นประสาทเพราะฉะนั้น ผมจะใช้วิธีการ stretch คอให้ตึงก่อน stretch คอให้ตึงก่อนแล้วเราก็คลายมันใหม่ คลายมันใหม่ นะครับ stretch คอให้ตึงแล้วคลายมันใหม่ แต่ถามว่าคลายจะกดจุดไหมรอบนี้ผมจะไม่ให้กดจุดเลยนะผมจะเขี่ยเลยเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้เขี่ยผังผืดที่คอนะครับ ยังไม่ได้ทำคลิปนะเขี่ยผังผืดที่คอเดี๋ยวจะทำคลิปลงไป แต่ต้อง stretch ให้ตึงก่อนนะครับ เนี่ยเข้าไปติดที่ transverse process เลยครับแล้วก็ค่อยๆขยับ ทีนี้ตรง transverse process ก็จะมีเส้นประสาทไหลผ่านเนาะมันก็จะแป๊บๆลงแขนบ้างแต่อย่าเอาอย่าแรงมากนะครับเอาเบาๆนะ เส้นประสาทอักเสบได้อันนี้ต้องฝึกนิดนึงนะ รู้สึกเลยใช่ไหมคุณลุง
ครับ
เห็นไหมไม่ยากนะครับเขี่ยเส้นประสาทนี่คือเลเวล2ทำก่อนหรือหลังกดจุดก็ได้นะครับทำก่อนหรือหลังกดจุดก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่ผมอ่ะจะกดจุดก่อนแล้วถ้ามันไม่มี refer ไม่วิ่งไปนะครับผมถึงจะมาเขี่ยเส้นประสาทนะ ถึงค่อยมาเขี่ยผังผืดผู้ผิดต้องเขี่ยผังผืดนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็กด คลาย upper trapezius ให้มันคลายตัวนะครับกด upper trapezius มันคลายตัว มือกำดีอยู่แล้วเนาะ
ครับ
โอ้กำแน่นเลยนี่สบายเลยทีนี้แน่นเปี้ย มือนี่นะกำดีดวันละ50 ครั้งนะก่อนทำงานนะผมบอกได้เลยแข็งโป๊ก
ครับ
ถ้าช้าไม่ต้องทำไวครับวันละ50 ครั้ง กำแล้วก็ปล่อยกำแล้วก็ปล่อยนับไปถ้าสมมติ10 ครั้งเมื่อยก็พัก แล้วก็ทำอีก10 ครั้งทำสัก50 ครั้งเนี่ยพอแล้ววันวันหนึ่งนะครับ เพียงพอกับไปเหนี่ยวทุเรียนได้ทั้งต้น เพราะมันต้องสตาร์ทเครื่องก่อนไงแล้วแขนคุณลุงจะแข็งโป๊กเลย เขาเรียกว่าเพิ่มกล้ามเนื้อเนาะ เนี่ยกด upper trap เนี่ย upper trapezius เนาะทำให้มันนุ่มตัวลงเพราะว่ามันแข็งเกร็งอยู่ FC ท่านไหนไม่ใครไม่รู้จัก upper trapezius บ้างนะครับ ถ้าไม่รู้จัก upper trapezius นี่ต้องกลับไปเรียน anatomy ใหม่เยอะๆเลยนะ สำคัญนะครับกายวิภาคศาสตร์หรือ anatomy เนี่ยถ้าคุณบอกคุณไม่รู้แล้วคุณอยากจะมานวดเนี่ยนะ ผมบอกได้เลยคุณจะมั่วอย่างเดียวเลย ถ้าคุณแกะกะแนวเส้นผิดนะเขาเรียกว่าเส้นเนาะ นวดมันต้องมีเส้นนะเส้น1เส้น2เส้น3คุณกะแนวเส้นผิดนี่นะคุณก็ แนวผิดชีวิตเปลี่ยนมันไม่คลายตัวอยู่แล้วแต่ถ้าคุณรู้ anatomy เนี่ยคุณก็จะรู้แนวเนี่ยมันคือกล้ามเนื้อมัดนี้ บางคนอ่ะขามันพลิกหรือแขนมันพลิกไม่ตรงองศาแต่ว่าคุณรู้แล้วกล้ามเนื้อมันอยู่ตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยคุณก็กดไปตามกล้ามเนื้อมันก็จะถูกนะครับ มันอาจจะโค้งๆนิดๆเยื้องหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณจะแม่นเส้นไปเลย แม่นแนวกล้ามเนื้อไปเลย โดนเลยใช่ไหมตอนนี้
ครับ
ไหม แค่นี้เองนี่ upper trapezius นะตัวนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีจุดอะไรนี่กดตามแนว anatomy เลยคือกด upper trapezius มันก็จะร้าวขึ้นหัว หน่วงๆ คลาย อ่ะทีนี้เอาใหม่สิครับตะแคง แคงเลย
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ครับ
จังหวะยกคออะ
ตะแคงแล้วยกคอขึ้นแบบเมื่อกี้เนี้ย
ไม่มีแต่ว่าเวลาหนีบกับตัว ยังมี ลงนั่นเลย
หนีบตัวลงแขนโอเคหนีบตัวมันมีลงแขนเนาะ <coughs> ทีนี้เรามาดูกันหนีบกับตัวลงแขนมันเกิดจากอะไรได้บ้าง นะครับ การที่มันหนีบกับตัวเนี่ยแล้วมันลงแขนนี่นะแสดงว่ากล้ามเนื้อมันหดถูกไหม ลองหดเข้าไปครับเนี่ย เวลาหดเนี่ยอะไรมันหดครับ pec minor มันหดเห็นไหมครับมันหดหนีบเข้าไปเลยเนี่ยนะ brachial plexus เนี่ยมันไหลออกมาเนี่ยหรือตรงที่มันวิ่งออกมาจากใต้ไหปลาร้าเนี่ยนะมันวิ่งออกมาไม่สะดวกนะครับมันก็กล้ามเนื้อมันหนีบเนี่ยตรงนี้มันหนีบอยู่มันก็เลยรู้สึกหน่วงหน่วงไปที่แขนและยิ่งบิดตัวทับมาอีกเนี่ยสมมติว่ายิ่งบิดตัวทับมาครับตะแคงตัวครับตะแคงตัวมาเนี่ยยิ่งบิดตัวทับมาเนี่ยมันก็ยิ่งอัดเข้าไปเห็นไหมยิ่งอัดเข้าไปนะมันก็ยิ่งล็อกมันก็จะหน่วงหน่วงลงเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแก้ไม่ยากนะครับ เราก็จะให้เขาหนีบเข้ามาแบบนี้เลย หนีบเข้ามาอย่างนี้เลยนะเนี่ยมันจะเป็นก้อนเลยนี่เห็นไหมเป็นก้อนเลยเราแค่กดลงไปตรงๆเนี่ยกดลงไปตรงๆแค่นี้เองโดนเลยใช่ไหม
โดนเลย
วิ่งปู๊ดลงไปเลยนะ
ครับ
เห็นไหมแค่นี้เองครับทำไม่ยากนะ ขอให้รู้นิดนึงนะครับว่าพยาธิสภาพมันอยู่ที่ตรงไหนนะเราประเมินแล้วพยาธิสภาพมันอยู่ตรงนี้ปุ๊บเราแก้ตรงนี้เลยนะมันเขาเรียกว่า มัน short lock อยู่ นะครับ มันหดแล้วมันไม่ยืดตัวออก เรากดลงไปเนี่ยเราปั๊มปั๊มนิดนึงนะให้ตัว short lock เนี่ย ที่ตรง pec minor เนี่ยมันค่อยๆขยับได้ เนี่ย รู้สึกแป๊บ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 ใช่ไหม
ครับ
กดไปที่ pec minor เลยนะแล้วก็ปั๊ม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 หน่อยแล้วก็คลาย นะ ให้มันนิ่มนิดนึงอ่ะอย่างนี้ขีดทิ้งครับ
มีคนคอมเมนต์สวัสดีค่ะคุณตูนขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆนะคะ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับเห็นไหมลงเข้าลอง pec minor อย่างเนี้ยเราต้องรู้ฟังก์ชันนั้นก่อนเนี่ยเอามากอดไว้ก็ได้เนี่ย กอดเข้าไปอย่างนี้เห็นไหมยิ่งกอดยิ่งแน่นเลยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยยิ่งโดนเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เห็นไหม เนี่ยปั๊มปั๊มปั๊มเข้าไป แรงเนี่ยมันเข้าไปในจอยด้วยนะถ้าเราปั๊มปั๊มเข้าไปเนี่ย คลาย หนีบเข้าใหม่ครับทีนี้เขี่ยแล้วครับปมเหรอปมเอาออกปมเอาออกนี่นะได้ยินใช่ไหมครับคุณลุง้
โอ
<laughs> ร้องโอ้โอ้เลย
โอ้โอ
เห็น้ไหมมันหดไงมัน short lock มันหดอยู่
โอ
นะนี่นะโอ้โอ้โอ้โดนเลยนะ
้ โอ้ โอ้
<laughs> ในกล้องเหมือนจะไม่ทันอะไรนะเสียงลั่นเลยใช่ไหมตรงเนี้ย
กึบกึบ
กึบกึบกึบเลยอ่ะทีนี้ลองทับใหม่ดู นี่นะครับเลเวล2เป็นไง
ไปออกหลัง
ไปออกหลังแทนนะ
ครับตรงนี้ไม่มีแล้ว
หน้าแขนไม่มีแล้วนะ
ครับ
ออกหลังตรงไหนเดี๋ยวให้ชี้หน่อย
โอ้
ข้างไหนครับ ข้างสะบักนะ
ครับ
โอเค ทีนี้หลังข้างสะบักคืออะไรครับเวลาทับเข้ามาแล้วมันมีอาการนะแสดงว่าเขามีอาการตอนที่สะบักมันยืดสุดเข้าใจใช่ไหมยืดสุดแล้วมันมีอาการเมื่อกี้เนี้ยผมเขี่ยผังผืดใน position ที่เขาปกติอยู่เขายืดไม่สุดนะครับการที่เขาจะยืดสุดทำยังไงครับอ่ะ นอนตะแคงครับนอนตะแคง ยืดสุดคืออะไรนี่เลยเอาแขนทิ้งลงไปเลย เนาะทิ้งไปไม่ได้ก็หนีบเข้ามา หนีบเข้ามาทับทับทับท้องให้ทำนี้ทำนี้ครับ แล้วก็ ยื่นไป เอาแขนเข้าไปสอดเข้าไปใต้ท้องอีกได้ไหม
ได้
เข้าไปอีกสอดเข้าไปเยอะๆนี่แหละครับนี่เนี่ย scapula เปิดเกือบสุดแล้วเพราะว่าถ้าเอามือไว้อีกข้างหนึ่งเขาจะไม่ถนัด นะครับ แล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้นะเนี่ยแค่นี้ scapula ก็เปิดแล้วนี่เป็นก้อนนี่ไง พี่มันออกทะลุตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ทีเนี้ยเราก็ใช้ในฟังก์ชันที่มันยืดออกนะแล้วก็ไล่ใหม่แค่นั้นเอง นี่ ก็ไล่ใหม่ เห็นไหม บุ้ยกันลั่นกึกๆเลยนะ <laughs> หัวเราะกึกๆเนี่ย กึกหมดเลยเนี่ย นี่มันออกตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับ นั่นแหละ
เนี่ยตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับ
เห็นไหมแล้วก็ลั่นด้วยนะ ลั่นกึกกึก ไม่รู้ว่า มันลั่นเนี่ยนะ การที่มันมีผังผืดอยู่เนี่ยมันก็ ทำให้เส้นเลือดเส้นประสาทเส้นเลือดอะเนาะ มันวิ่งมันเลี้ยงได้ไม่สะดวก เดี๋ยวเลือดเลี้ยงได้สะดวกก็โอเคแล้ว อ่ะ กลับมาพลิกมาใหม่ ทับไปใหม่ ทับไปใหม่ครับ เป็นไง
ไปไหนแล้ว
ไปไหนล่ะ <laughs> หมอยืนอยู่นี่ <laughs> แต่ความรู้สึกไม่รู้อาการเจ็บป่วยนี่ไม่รู้ <laughs> แต่หมอยังยืนอยู่นี่
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ครับ
ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บ
ทีนี้นอนสบายแล้วนะ อ้าวทีนี้เรานั่งดูสิ <laughs> มีตรงไหนบ้างนี้เก็บหมดแล้ว5 ครั้งเองอาการไปหมดแล้ว มีไหม
ไปไหนหมดแล้ว
ไม่ <laughs> นะครับนี่ครับอันนี้ก็คือขั้นตอนการเขาเรียกว่าคลายผังผืดเนี่ยผมดูแล้วคลายผังผืดของเนี้ยทั้งหน้าอกนะครับทั้งหลังเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะให้น้องพลอยนักกายภาพก็คือมาอัลตราซาวน์นะครับนะขยายหลอดเลือดนะครับลดอาการอักเสบจากศอกที่เรางัดไปสักครู่นี้เราเก็บรอยนิ้วนะครับขยายหลอดเลือดนะผังผืดไม่ได้อ่อนตัวลงอีกรอบหนึ่งนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยละ
เรียบร้อย
นะครับไปก่อนครับสวัสดีครับเบาตัวเลยนะ
เบาตัว แล้วขอบคุณครับ
<laughs>